มีหลาย ๆ เบอร์ที่ชื่อสีเป็นชื่อดอกไม้ แต่ไม่ใช่ทุกเบอร์ที่เป็นชื่อดอกไม้คืองงไหมการในตามไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอุ๊ย คือทาด้านในปุ๊บเม้มมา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 สวยเลยนะคะ เบอร์ 3 เนี่ยจะเป็นชื่อสี Rosie apostrophe S ซึ่งเรารู้จักยาย Rosie ไหมก็ไม่ <laughs> เบอร์ 6 เป็น Love Apricot อันนี้คือบอกเลยว่าผิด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  ไม่มีโทนไหนที่ตารู้สึกว่าแบบโอ้ โดนใจแม่ไปเลย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากๆ ได้รับของมาเนี่ยนะคะตารีบถ่ายให้ดูกันเลย เพราะว่ารู้ว่าหลายๆ คนน่าจะรอกับรีวิวนี้กันอยู่นะคะ กับลิปรุ่นใหม่ของ Jovina ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Stay Velvet นั่นเองมีทั้งหมด 10 สีนะคะ บอกเลยว่ามีหลายๆ สีที่สวยแล้วก็เนื้อดีมากๆ คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบกันเยอะ ก่อนอื่นพาไปดูสวอชบนปากกันเลยดีกว่าจ้า อย่าลืมจดนะว่าสีไหนสวยจะได้ไปตำถูก นี่นะคะก็เป็นสวอชบนปากทั้ง 10 สีของเขาเลยนะคะ อยากจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเนื้อดีจริงๆ อย่างที่เคลมนะคะ แต่ก็เข้าไปอ่านเข้าไปดูเนาะว่าเป็นเนื้ออะไรประมาณไหนเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่ไม่ใช่แบบ matte อีกต่อไปแล้ว จะมีความนุ่ม แล้วก็มีการบำรุงริมฝีปากค่อนข้างเยอะ มีส่วนผสมที่บำรุงริมฝีปากเยอะเวลาทาปุ๊บแล้วมันจะ smooth บนปาก ซึ่งอันนี้ตาเห็นด้วยแล้วก็ค่อนข้างชอบเนื้อของเขานะ เพราะว่าวันนี้ตาเนี่ยปากแห้งมาก ปากเป็นขุยเลยกำลังคิดว่าตายแล้ว วันนี้จะต้องมาสวอชลิปสติกเดี๋ยวมันจะทาไม่สวยแน่เลย แต่ปรากฏว่าพอทาปุ๊บแล้วมันแบบ มันไม่ได้ทำให้ริมฝีปากเราดูแย่เลยทั้งที่ริมฝีปากเราแย่ <laughs> แต่พอทาปุ๊บมันเรียบเนียนมันทาง่ายใครที่ริมฝีปากแห้งน่าจะชอบแล้วก็เนื้อ finish เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูวาวจนเกินไปคือถ้าถามว่าอะอย่างปากไอตาตอนนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็น matte matte อยู่นะมันดูเป็น matte ที่มันแบบนุ่มๆมันไม่ได้ matte จนเกินแล้วมันก็ไม่ได้วาวจนเกินมันมีความแบบใช้ง่ายขึ้นมานิดหน่อยนะคะทั้งหมด10สีเนี้ยมันมีความที่โทนสีคล้ายๆกันอยู่นิดนึงยังไม่ค่อยแบบหลากหลาย range สีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกล่องกันก่อนนะคะกล่องของเขาเนี่ยจะมาหน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ด้านหน้าจะเป็นรูปดอกไม้นะคะกล่องแต่ละเบอร์แต่ละสีเนี่ยหน้ากล่องดอกไม้จะไม่เหมือนกันในตาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอุ๊ย ตาไม่แน่ใจว่าดอกไม้ที่อยู่หน้ากล่องเนี่ยมีแบบความสัมพันธ์อะไรกับตัวสีลิปหรือเปล่าแต่ว่าลิปทั้ง10สีเนี่ยมีหลายๆเบอร์ที่ชื่อสีเป็นชื่อดอกไม้แต่ไม่ใช่ทุกเบอร์ที่เป็นชื่อดอกไม้คืองงไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะกับสีแรก Ruby ค่ะสี Ruby เนี่ยเป็นสีที่แดงก่ำๆติ่งชมพูสวยมากเป็นสีที่ตารู้สึกว่าทาง่ายตาทาแล้วรู้สึกว่าสวยดีไอตาว่าสีนี้จะเหมาะกับการทาเบนๆขอบปากให้มันดูไม่ดุจนเกินไปเพราะสีค่อนข้างเข้มคือคอนี้นะคะเนื้อลิปสติกเนี่ยจะทาง่ายแล้วก็ blend ง่ายคือเรียกว่าแทบไม่ต้อง blend เลยคือทาด้านในปุ๊บเม้มมาสวยเลยนะคะหรือว่าใครจะทาเต็มปากก็ได้แต่ว่าเนื้อมันเหมาะกับทาแบบ blend อะมันสวยดีมันทำให้หน้าเราดูสดใสดีสีนี้ไอตาชอบแต่ไอตาไม่ชอบบางที่เขาเอาสีแดงเข้มมาไว้เป็นสีแรกของคอลเลกชันมันทำให้การ swatch ของ Beauty Blogger ลำบากมากคือถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกๆแบรนด์เนี่ยไล่สีตั้งแต่อ่อนไปยันเข้มนะคะทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเวลาคนซื้อเวลาแบบคนดูรีวิวคนจะซื้อเขาจะได้จำได้ว่ามันเป็นสีเบอร์ไหนเป็นอะไรยังไงนะคะต่อไปเบอร์2เบอร์3เบอร์4เนี่ย3สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ออกโทนส้มนะคะเบอร์2จะเป็น Cherry Amore แต่เป็นชื่อที่งงมากเพราะว่าชื่อ Cherry แต่สีไม่ Cherry เลยสีออกส้มออกเหลืองคือ2 3 4เนี่ยเป็นสีโทนส้มแต่ว่าเหมือนมันติ่งติ่งเหลืองนิดนึงคือตาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาลิปโทนส้มออกเหลืองถ้าเป็นส้มออกชมพูส้มออกน้ำตาลในตาทาส้มออกแดงในตาทาแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ตาก็คืองงกับชื่อเบอร์2 Cherry Amore ชื่อคือ Cherry แต่ว่าสีไม่ Cherry เลยนะคะแล้วก็เบอร์3มันก็จะเข้มขึ้นมานะคะเบอร์4ก็ยิ่งเข้มขึ้นมาเบอร์3เนี่ยจะเป็นชื่อสี Rosie apostrophe s ก็คือยายโรซี่เนี่ยคือใครแล้วมี apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของคือสีนี้เป็นสีของยายโรซี่นั่นเองซึ่งเรารู้จักยายโรซี่ไหมก็ไม่ <laughs> แต่สีนี้สวยแต่ว่าเบอร์4เนี่ยชื่อสี Coral Beach แต่รู้สึกว่าการตั้งชื่อสีมันแบบมัน miss ไปนิดนึงอะสีเบอร์4ทาออกมาแล้วมันไม่ค่อยเป็นโทน coral แต่มันก็คล้ายแต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวแต่ก็รู้สึกว่าโอเคโอเคแต่เดี๋ยวจะมีสีอื่นที่ชื่อสี miss มากกว่านี้อีกนะคะ เออสามสีนี้ตาก็ว่าก็สวยดีแต่สวยแบบกลางๆ ไม่ได้ว้าวมาก แต่พอเริ่มสีเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 5 จะเป็นสี Fearless Pink เบอร์ 5 เนี่ยสวยนะคะ เป็นสีโทนชมพูกลีบบัวตุ่นๆ แต่งงกับการตั้งชื่อสีมาก เพราะว่า fearless แปลว่าอะไรคะทุกคน จริงๆ fearless แปลว่ากล้าหาญนั่นเองค่ะ จริงๆ ถ้าเราฟังชื่อว่า fearless pink ไอตาน่าจะนึกถึงสีชมพูที่เป็นสีชมพูแบบโบมากที่มันจัดจ้านที่มันไม่กลัวที่มันแซ่บที่มัน fierce แต่สีอันนี้ออกมาเป็นสีชมพูที่มันตุ่นๆ แต่ถามว่าสีมันสวยไหมมันสวยเป็นสีหนึ่งในใจที่ไอตารู้สึกว่ามันสวยที่แนะนำมากเลยนะ สีนี้คือแบบ must have คือทาได้ทุกสีผิว ทาได้ทุกๆวันไม่ว่าจะวันธรรมดาวันทำงาน แต่งงกับชื่อสีเขามาก มัน fearless ตรงไหน แล้วก็เบอร์ 6 เบอร์ 7 เนี่ยมีความคล้ายกันมาก มีความคล้ายตรงที่เป็นโทนสีที่คล้ายกัน เบอร์ 6 ก็เป็นสีหนึ่งคือสีที่ตาทา เป็นสีที่ตาก็ชอบ คือมันทำให้หน้าดูสดใสมากขึ้น มันเป็นชมพู แต่มันยังติ่งความพีชพีชอยู่ เบอร์ 6 เป็น Love Apricot อันนี้คือบอกเลยว่าผิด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  คือโทน Apricot มันเป็นโทนออกส้มนะคะ ไม่ใช่โทนออกพีช ไม่ได้โทนออกติ่งชมพูแบบนี้ อยากจะให้ลองไป search ดูPantone ของโทน Apricot โทน Apricot เนี่ยจะเป็นโทนในโทนเดียวกันของ Tangerine แต่ถามว่าสีสวยไหมสวย เบอร์ 7 ก็สวยนะคะ คือสี Calla Lily นะคะ ซึ่งเบอร์ 7 ก็เป็นสีที่สวยเหมือนกันในตาก็ชอบมากนะคะ แต่ว่า Calla Lily มันเป็นชื่อพันธุ์ของดอกลิลลี่ ซึ่งดอกลิลลี่ส่วนมากก็จะเป็นสีขาว ก็เลยงงว่าทำไมถึงเอาชื่อนี้มาใส่กับสีนี้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นขาว แต่ก็คิดว่าเขาอาจจะชอบคำนี้ชอบแบบความสรวยของคำชอบความน่ารักของคำเลยเอามาตั้งหรือเปล่า ต่อไปเบอร์ 8 เบอร์ 9 แล้วก็เบอร์ 10 นะคะ เบอร์ 8 กับเบอร์ 9 เนี่ยยังเป็นโทนออกพีชพีชออกชมพู คือคอลเลกชันนี้เนี่ยจะไม่มีโทนที่เป็นชมพูไปเลย แต่ว่าจะเป็นแบบว่าชมพูผสมพีชพีชหน่อย ซึ่งไอตารู้สึกว่ามันง่าย มันใช้ง่ายดีนะคะ ตั้งแต่แบบ 5 6 7 8 9 อันนี้เป็นโทนเดียวกัน แต่แค่ว่าต่างกันนิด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 เบอร์ 8 Alyssum ก็เป็นชื่อดอกไม้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดอกไม้ Alyssum เนี่ยมันจะเป็นดอกไม้ออกสีขาวๆม่วงๆนะคะ ส่วนเบอร์ 9 ฟาบิโอราคือตางงว่าทำไมเขาต้องฟาแล้วก็วักแล้วก็บิโอราซึ่งมันไม่ใช่จริงๆ มันควรจะติดกันไปเลย เพราะว่ามันมีชื่อคนที่ชื่อฟาบิโอลาซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเอาชื่อคนมาตั้งชื่อสีก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็สวยอะไรเงี้ยก็คนสวยอะค่ะ แล้วเบอร์ 10เนี่ยนะคะคือ Baby Daisy เนี่ยเบอร์ 10 อันนี้เนี่ยตารู้สึกว่าสีมันค่อนข้างซีดไปหน่อย มันเป็นสีนูดที่มันเหมือนผสมความส้มหน่อยๆ มันเป็นนูดที่มันสว่างเกินที่จะต้องผิวขาวมากอะแต่ถามว่ามันนูดเกินไปหรอ มันไม่ได้นูดเกินไปค่ะ มันดีและไอตาชอบความนูดระดับนี้ แต่อยากให้เปลี่ยนเฉดของมันนิดนึงจากความออกส้มๆ เหลืองๆ ให้เปลี่ยนเป็นอะถ้าเป็นนูดออกน้ำตาล ในระดับความนูดเท่ากันนะ แต่ให้เป็นโทนน้ำตาลดีไหมเออ มันก็น่าจะดี มันก็น่าจะตอบโจทย์กับคนที่ชอบโทนนูดน้ำตาล คนสายฝอ ซึ่งในคอลเลกชันนี้10สี ไม่มีโทนไหนที่ไอตารู้สึกว่าแบบเอ วโดนใจแม่ไปเลย แต่ว่ามีเบอร์ 5 6 7 8 อะไรเงี้ยคือสวยสวยเลยใช้ได้ทุกวัน แต่มันก็เป็นโทนแบบสไตล์เกาหลี สไตล์คนหวาน สไตล์คนน่ารัก ถ้าแบบสไตล์สายฝออาจจะไม่ค่อยโดนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วตาคิดว่าน่าจะขายดีแหละ เพราะว่าเนื้อดีด้วย แล้วก็โทนสีถูกใจวัยรุ่นซะมาก ตัวนี้เนี่ยแท่งละ 350 บาทนะคะ เป็นราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็ไม่ได้ถูกมาก แต่ด้วยความที่มันออกมาเป็นไซส์เล็กไงจริง ๆ แล้วด้วยราคานี้เนี่ยไอตารู้สึกว่าทำเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยก็ได้ ถ้าจะขายในราคาประมาณนี้ แต่ว่าไอตาชอบเนื้อของรุ่นนี้ แต่อยากให้มีโทนสีที่มันหลากหลายมากกว่านี้ อย่างคอลเลกชันเก่าเนี่ย มันจะมีโทนที่มันเป็นนูดก็มีที่ไอตาทาแล้วแบบ เอ้ยชอบมาก โทนนูดที่แบบทาแล้วคือต้องใส่เครื่องให้ออกซิเจนเลย ทาแล้วแบบซีดแบบใส่ฝอเลย หรือว่าโทนที่มันออกบานเย็นหน่อยๆอะจำไม่ได้ว่าสีอะไรอะคอลเลกชันเก่ามันจะมีโทนที่มันชอบอะมันสดใส แต่คอลเลกชันนี้มันไม่มีว่ะ ถ้างั้นก็เลือกดูจากสวอชที่ไอตาลองสวอชให้ดูนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ตามสีไหนกันมาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ มีสวยๆหลายสีเหมือนกันสำหรับวันนี้ไอตาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ รีวิวแบบตรงๆ ไม่อวย ไม่รู้ว่าเจ้าของแบรนด์เขาจะว่ายังไงนะเนี่ย no censor เลย บ๊ายบาย ก่อนไปนะคะอย่าลืม #BeYourBest ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอก แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วจ้า อย่าลืมรักตัวเองกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.